7 กันยายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ขณะนี้ก็เวลาบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ที่จังหวัดบึงกาฬนั้นยังคงได้รับอิทธิพลของพายุ ยางิอยู่นะครับ ยังไม่มีแสงแดด เมื่อคืนก็มีฝนและลมบ้างนะครับ เล็กน้อย ในช่วงเช้าวันนี้เราก็จะพามาดูพัฒนาการของทุเรียนต้นเล็กที่เราปลูกไว้ หน้าบ้านของเรานี่นะครับ ปลูกได้ประมาณ 1 ปีกว่าแล้วนะครับ สภาพของยอดสภาพของใบตอนนี้ ถือว่ามีแนวโน้มว่าจะผ่านรอดไปได้ถึงฤดูหนาวและฤดูร้อนต่อไปนะครับ เป็นเพราะว่าในช่วงฤดูฝนนั้นเขามีการชะงักพอสมควรเหตุ เพราะว่าฝนตกบ่อยต่อเนื่อง ในขณะนี้เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมานะครับ ในช่วงที่เขากำลังแตกยอดอ่อนออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็จะทำการรดน้ำหมักให้ กับทุเรียนเหล่านี้นะครับ สิ่งที่เราใช้รดในขณะนี้ก็จะเป็น น้ำหมักรวมนะครับ ในบัวรดน้ำหนึ่งบัวนะครับ เราก็จะใช้น้ำหมักในอัตราเท่านี้นะครับ เราก็จะเทใส่ลงไปเลยนะครับ เนี่ยเมื่อเราเทใส่แล้วเราก็คนคนคนนะครับ หาไม้หรือมือคนก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้ เราก็จะทำการคนคนเสร็จแล้วเราก็เอารดทางดินได้เลยนะครับ การใช้น้ำหมัก รวมนี้นะครับ สามารถที่จะรดได้ทุก 3 วันทุก 5 วันนะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ใช้รดแบบนี้นะครับ เราก็ใช้พ่นเอาก็ได้นะครับ สำหรับถัง 200 ลิตรนะครับ เราก็ใส่ประมาณเท่ากับเมื่อกี้ก็ได้นะครับก็ขออภัยครับถัง 20 ลิตร ใส่ประมาณเท่ากับเมื่อกี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ทำการรดสม่ำเสมอนะครับ โอกาสที่จะเป็นเชื้อราในช่วงจากนี้เป็นต้นไป ก็น่าจะน้อยลงนะครับ เหลือแต่ความ ที่เราจะต้องบำรุงทางดินทางรากให้เต็มที่นะครับ เราปลูกไว้หลายต้นนะครับ เพื่อที่จะเอามาเสริมขาให้แก่กัน แต่ว่าต้นนี้เราดำเนินการเสียบข้างติดแล้วเรียบร้อย ส่วนต้นนั้นนะครับ เราดำเนินการเสียบยอดเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ ติดแล้วเรียบร้อย แต่ว่าต้นนี้เป็นต้นทุเรียนบ้านนะครับ ที่เราปลูกไว้ข้างๆ เพื่อที่จะเอาไปทาบใส่ต้นนั้น รอจังหวะรอโอกาสก่อนนะครับ เราก็จะเอากิ่งยอดตัวนี้แหละครับ มาทาบใส่ตรงนี้นะครับ ทาบเสร็จก็จะทำให้เป็น2ต้น นะครับ2ขา นะครับ ก็จะเป็นการทดลองทำในขณะเดียวกันในช่วง 4 วันที่ผ่านมานะครับ แดดกลางวันนั้นร้อนมาก เราก็เลยทำการเอาทางมะพร้าวมาคลุมดินไว้ เพื่อประโยชน์ไม่ให้ดินเข้าร้อนจนเกินไปในขณะที่รากที่อยู่ข้างล่างเขานั้นอาจจะกระทบและเป็นจังหวะที่ใบอ่อนอยู่เราก็เลยคลุมดินช่วยได้ครับต่อไปนี้ ถ้ามีฟางมีหญ้ามีอะไรก็มาคลุมไว้ได้เลยนะครับช่วยให้ รากเขาไม่เสียหายยอดเขาก็จะไม่เหี่ยวไม่เฉาต่อไปนั่นเอง โอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ